หวานต่อเนื่อง บอย ปกรณ์ ควงเฟย์ สวีทรับสงกรานต์แนบแคปชั่นคนคลั่งรัก เรียกว่าเติมความหวานอย่างต่อเนื่องจนทำเอาหลายคนพากันอิจฉาสำหรับพระเอกหนุ่มบอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ หลังจากเปิดตัวคบหาดูใจกับสาวเฟย์พรปวีณ์ ก็เสิร์ฟความน่ารักแบบรัวๆลงอินสตาแกรมจนขึ้นแท่นเป็นหนุ่มคลั่งรักคนล่าสุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ล่าสุดก็ทำเอามดขึ้น ไอ จี อีกรอบแล้วค่ะ เมื่อหนุ่มบอย ปกรณ์โพสต์รูปคู่สุดน่ารักกับสาวเฟย์ที่ควงกันไปทานข้าวในช่วงวันหยุดเทศกาลวันสงกรานต์พร้อมแนบแคปชั่นหนุ่มคลั่งรักว่าเมษาแล้วเมคนกินข้าวด้วยแล้วจ้ะคล้องจองแหละนะอีอีงานนี้สาวเฟย์ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าเมแล้วเป็นไงบ้างครับ จากนั้นหนุ่มบอยก็เข้ามาตอบว่าดีครับอีอีขณะที่เพื่อนๆคนสนิทอย่างหนุ่มเกรทวรินทร์รวมถึงคนอื่นๆก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบเลยจ้าก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ